สบายดีพ่อแม่พี่น้องททุก่านที่เข้ามาติดตามและก็บคำอาบส้มสบายดีตอนคขำๆทุกคนเลยตอนแรกๆนะยดีหลังจากเข้าซาปูซาป,ป่าทุกคนเลยแล้วก็ไปเอา,าเสอแอขึ้นป่าดีาเสอแอร์ส้นขึ้นป่านะตุ่มหอยขั้นก็เต็มตามแหนตามตัวๆ <c ười> มมทุกคนดีนะขึ้นกะขึ้นมาเมื่อวานนี้ทุกคนเลยมาแล้วก็พาสเสอแอเข้าไปบ้านหางขั่นแล้วก็ ไปนอนน้ำขาวบะมอนนะแต่ว่าขาวบะมอนเขมเอิมมาแล้วเอิมมาหนี้เข้ากัเลยย้ายที่พักทุกคนเลยย้ายผ้าแสเอมาหาเสื้อกลับอยู่ทั้งบ้านนั่นทั้งบ้านหางพี่ทั้งนั้นมดน่หน้าว่าสี่ปยนอนบ้านหางมาเลงนะผ้าแสเอมามาหาเสื้อกลับแต่พี่จะกับว่าสีนอนพี่จะขมเอิมเลยนะนอนจั่คืนหนึ่งสองคืนนี่แหละนี่แอพอสวัสดีทุกคนย่านอนนั่นอยู่บนดันบ้านวัดทอนแล้วก็สิไปยนอนพาวัดทอนสิพาไปนอนอยู่บ้านหางทุกคน อมาทอดนิพานแต่ชอบเอไปนอนอยู่บ้านห่างาเดี๋ยวเราไปเห็นไปเห็นไปเบิง่งเนาะแฮมูตันนะเห็นแล้วทุกคนเลยเห็นแล้วแฮมูตันนะ,ะเห็นแล้วจะได้บอธรรามาได้บูจังในไซส์ <laughs> บูจักสักพูดคุณบูจังฝุ่บบนฝุ่นเยอะของมันเพราะจะเอามาเฮ็ดไปเลยไซส์ก็เลยไม่ได้เอาทุกคนเลยปาไปยูทูปฮะนี <laughs> ่กระแลบกระเอาไปเสื้อทุกคนเออมาไล่เสื้อหักมาแหลยมาไล่ไปเสื้อมาหมีชื่อทุกคนมาทอนว่าเอามาเสื้อลองเบิ้งแถวนี้นะ ก็สีมาหาเสื้อมงไหม,มว่าสีมืออื่นก็หายเสืแบบ้อกะเล็บจามกะเล็บแล้วก็หาสาบูสาปลา,ปปายได้มอือน,นี่ได้แล้วก็กับบ้านกลับบ้านพ่อเหรอก็อสิยดใจสวยเนาะบ้านนีเน่เอามาดูเสื้อทุกคนเลยนี่เฮาเปิดอันคลิปอยู่ได้เหรอดัน,นลงนี่ทุกคนเลยไปตอนหน้านี่กะสชิฮอดดันสิฮอดดันด,นดนันมดนี่ดันห้าเดี๋ยวไปนะหาอันแวะเสื้อกลับอยู่ในท่านี่นะแล้วกะเข้าบ้านหางมาแรงกันนะคิดได้สวะเลยทีนี

มันลดแล้วคตรถนกข้างหลังนะมาเลยชงยกห้ามาเลเลิกเลยเยอยเชื่อเคงต้องเอาต้องต้องต้องอเล้องต้องเอาชดเหนียวาลุยเลเจอทางเลยเดงเลยเอ้ยดีใเ้ยวขอบคุณนะ เฉยๆฟาดหมดแต่เศษจะพาไอ,อ้างทางนะเขาไปแต่ทางนี้แล่บัวอดพาเสษเท่าไปพูได้ผัได้โอ้ยหม เฮ้ยโยมาคนละโยเดี๋ยวเขาลองโยข้างนี้ขึ้นไปพี่ไปคนเลยผาเสมาหาเสื้อกลับก่อนนะเสื้อตำโวยว่าเขาาปแต่ว่าเขาอยู่บ้ามาจอดรถข้างนี้นีเพราะว่าเขาขี่คข้างนั้นอเ้ตัวให้เพื่อนมาเรยละทางโบเมนทางกับผ้าเสห้างวัทอนถ้าจะโจให้กุ้งไหอ๋อนนี้รถมันนั่นนะก่นสวัสดว็กนะผ้าเสอ ยอแสเอะแ้ดานไปเก่งพี่เฮ้ยเห็น้อร์นตัวนี้เชเอร์ลอันนี้โคเลยโคตรกงเลยนะน่าจะเป็นกระเตะนะนี่พี่เอ้กระเตะเหรอกเตะอัวนี้มานส่ซอร์ก่อนทุกคนะดานมันไหยซอร์ชยบอกเองก็ไม่พลาดนะ หงจะเสียอยู่คนนี้ยอยู่หันไส้เรียบร้อยแล้วคนนี้เดี๋ยวยยรเราเไปหาไสา้วันไหนไป Các bạn hãy đến kí cho kênh วงซาปาคนเามาก็ไม่ได้ทเนหรือลัมืนี้ปีนี้บ่บ่บ่ไม่หรือหรือว่าไม่หรือาว่งนี้เลยวะคือว่างนี้องซากราไม่ได้เออว่งนี้ยนี่บ่ไม่ป่าม่นีเดี๋ยวว่าจะซาเลยเนาะมอีเนาะโอ้ยน้ป่าม่มบืแล้วเฮ้ยนะบืเลยนะปลาไม่ได้ันเลยนะนออปลาเบืแล้วกงอยคักัันนะ ข้าวสาลีนะมันขี้ข้าวสาลีนะมัน้าวสาลีว่างอยู่ด่างนี้ใส่ยุ่งอกระบอกเลยทุกคนด่างนี่หรอเนาะด่างนี่มันเต็

này xe tới hòn Nhà ơn Nhung có bơi thứ mà đúng Nhung cho hoa tôm หอนห้น้นาไม่ทุกหอนทุกคิดไปด้านหนูทุกคนเลยนะเส้นกนีต่อไหมพี่นี่นะข้าอิหินพอตัวหนามมันง่ายนึกเชื่อมเ่อหนูนะเฮ้ยเส้นตรงเส้นนู้นเนาะเสนตรงเชื่อ่ะฮะหนามนะหนาันง่ายนะฮะแม่มนเลนผ่าอันนี้เลยพี่เฮ้ยพีมาเลนอันนี้เลยมาเลนไปนี้เลยซือต่อนี้ Hai cái mời đấy đấy nơi đấy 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 có đấy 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 nhung đấy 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 saya แล้วซ้ายเตฮ้อนบาดนี้แต่เห็น ไปใส่ก็ใส่เดี๋ยวเนอะวมันเจอเบื้องบนเลยแต่๋ยวห้เสื้อไปซื้อนะเสื้อพอดีหยามไปซื้อมันเจอหนิมันเจอแล้วหมดหอนเบิกแล้วมันมีคอยป็นเลยนะนี้วิมันใจมันได้เสื้อพอดีหยามซื้อหนิล่ะก็มีหยามเสื้อก็เดี๋ยวเข้าไปเสื้อยู่ส่วนมันของท่าทุกคนเลยทำเสื้อรองเบิกมันแมน มันมันมีเพราะมันมีพฤกินบ่ะนะมันมีพฤกินชิเชอร์เราบ้างมีหนูตัเพลส่ะมีเอ้เพลเลหาลเงตโซทุกคนเลยเห็นหนูมาหากินต่ำสนมเลยด้ น่าจะไม่มีหนูไม่มีคนเห็นคนเลยแล้วมืออื่นนี่จะคือบุตรถือเละเลยเชียวไปเดี๋ยววันนี้ก็สิเข้าไปเดินทางแล้วคนเลยเดินทางเข้าไปบ้านหางเลยนะเอาเครื่องเอาของปลาไว้แรง,งนอนกุญแจมืออื่นนี้มีบ้านซาปาเลยนะคนเห็นเลยเราเห็นบ้านซาป,ปาแล้วมืออื่นนี้พาแส่เลยซาป,ปาแล้วบะทอนเดี๋ยวใส่ซาป,ปาอยู่แล้วย <c oughs> สิไดเ้เลยบแล้วคนเลยหาซาป,ปานะปลากกั้งเลยล่ะ

กยานะราเอาูบ้าน่บไล่คับสารนอยันมือแลเฮามาเบิ้งือว่าจ่าเขามา,าท,า,ท,า,นทานี่ว่าเขานอนนะครับาไล่กานอนแ ห้อนอันมันห่างเลยเดีย๋ยวจะพักกระซยายอันนี้แล้วมาเล่นกันเพราะว่าห้าสีไปหาซาป่ามืดน,นะนี่มาห้าวก็ได้อันบริเนื่องข้าวนทะุกคนเพราะว่าห้าสีกินข้าวเย็นตอนนั้นนั่นละกันกินกะนลาบไก่แหละทุกคนลาบไก่เอนบาซินเพิ่นนั่นเอาเพิ่นเพราะวะ่าบาซินเพิ่นบอกเมื่อนะบาซินเอาไก่มาเพื่นสองตัวเอาไก่มาสุวกินสองตัวทุกคนเลยใช่ไหม <c oughs> ก็มาทอดมาได้หากินเลย สเสียมาตืดเรามีเนาะตืดตืดสินสแรกใช่ไหมว่ามื้อเท่าได้ไปหาก,กินแพทเขามาน้ำเนาะข้านี้ทีแรกก็ว่าซิเบอร์น้ำเดียวแล้วมนี่นะแต่ว่ามันมาได้ของอยู่ของต้อนเมื่อทั้งเฮิร์ฟพ่อแม่ให้กินทุกคนเลยเขาก็เลยว่าสีหาเสือเ้อกับเบอร์ก่อนอลไรกับกับกับเสื้อมีมดช้ำกับก็ดีทุกคนเลยเสื้อกั๊บเสื้อเราปีเฮ้ยม,มันจ๊ดด่างวะเฮ้ยมันจุกมันแปดเก้าด่างทุกคนเลยแล้วกับออื่นเดี่ยว่าจะไปหาซาป่าเบอร์ก่อน อ้านสีได้เลยบอนนะเดี๋ยวพักอาศัยยืนบ้านหางก็น้ำมะแรงเี่นะเพราะว่าเอาสีไปไปพักนั้นยู่บอนเท่านอนนาเขาว่าสนผัดมันไก่ได้ไก่บอนเท่ามาซาปาแล้วก็มาอาหารสก็เลยยื้อกระแบมาเสื้อพี่ป่ะเดี๋ยวเคินไปก่อนทุกคนเลยเอาขึ้นเวทล้วกันไปเอาทางน้ำทางไนมากินก็นดเดี๋ยวไปเอากระทางก่อนนะกระทางมาตักน้ำก่อนเพราะว่าเขาผมไม่อินอันตักน้ำกินมานะ นะเขาจะมาหยิบเอาเทงดังนี้แหละเรียมอืดสิบห้าซาปากะน่าจะเอาไมา่เอาอันตัวนี้แหละเทงดังนี้นะหน้าดังนี้แหละลังนี้น่าจะผมไม่มีดังนี้คุนะอ่าตัว สุไลด์นี่ข้าเจ้ามากกับอัศัยอันอัศัยนอนแถวตู้แบแถวนั้นนะมอนวอนข้าขเจ้ามากอาัศัยนะก็คือแถวนั้นแหละแถวนี้เนะี่ยบ่วคอยอันบ่วคอยมีอันเพื่อนอนหลังหลังนี้หิ้งเต๊กและไก่เลยบ่มีเพื่อนอนหล,หลังนี้มันอย่าหักก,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 กนเลยทุกคนนะโปกินมาเลยขับเป็นขันใดเลยเนาะเก๋งเก่าหงัดอนิาพาร์ตเล่นอเ,นะเดี๋ยวลองเอาน้ำก่อน น, đây, น้ำอาในี้มากินเดี๋ยวตักเซอร์นี่ขึ้นไปเวียนกินอยู่ทึ่งคนะน้ำตอนนี้มันมันเป็นน้ำสร้างน้ำห้าไม้ข้าอาจจะบไปต้มก็ได้เบื่อ,อก็ได้โอเคน,นี่คุกขากัเขาเรียบร้อยแลย้ว bữa hôn nơ vừa đấy, vừa hôn nơ vừa đấy, vợ, mình, mình được đây Ừm, uhm, kèm cái vợ phải hèn cái này Ok Tao đất Đây đấy Cho ra không phải Em kín cho con này Kín hết đó, ui, ừ, hèn đấy Mới kín đấy ปลาซีเมอร์พมเขาบะไรกับเขาอันบะมอนผัดแต่ว่าห้ามบะมีนั่นนะบะมี่เนี่ยอ่อนเมื่อตอนแม่แฉก็เลยว่าสิหาหาเสื้ออันหาเสื้อกลับแล้วก็หาเสื้อนั้นเลยนะเ่าหักกับมานอนขึ้นหนึ่งทุกคนเลยขึ้นที่สองก็ตัวนี้แหละว่าสิได้เพื่อละเฮ้ยมื่อไปหาสาบน้ำป่าจนมาแต่เช้าไปหาสาป่าแล้วเฮ้ยพี่เทิงหูเฮ้ยบลล์หลังไฟอยู่เตยปะ ดังไฟก็ดทุกคนเลยดังไฟไลายยุ่งกัอนอ๋อโตยุ่ง,งลายนั่นเลยยุ่งตอมเสือเซลใช่ไหมขำนี่ยุ่งลายใช่ไหมมาปั๊บอันหนาวเลยทุกคนเลยอันเมื่อคืนนี่จะเป็นนิหนาวได้ฮ้อนได้คืนเหรือพอดียุ่งคืนเมื่อวานนี่นนหนาวแล้วเน,นื่อวาเพราะเมื่อวานน,น,วานี่นะขนาดค้ำแล้วยังมีร่มใช้กันติงอยู่ไม่จักรู้ว่า,ามันเป็นนำาา้ำพะม่าทางนี้บ่ะ ทางนี้มันล่มหนาวตอบเลยเลยทางบนจะบนได้หนาวไปแล้วนะทุ่นใดเกิดวิญญาณที่เข้าสู่ส่วนแสเอเบิ่งหอยเกลบเขาบมาไล่กับน่นเข่าสาวละน้อยทวนเลยเข่าสาวละน้อยกับมาไล่เข้ามาเขาสูนเข้ามานอนได้เลยผัดมาไล่กับสาวละน้อยสาวละน้อยเยอะเยอะมานอนแต่ว่ามาไล่ผัดมีเยอะนอนนะจะเป็นพี่เลเบมาไล่เน๊ะ พาใจนะพามึนไปยิงพาพมเถอะพาขึ้นเราพาไปเอาขึ้นน้ำเดียวหน่อยได้ไปดาไปขึ้นไปงั้นง,ง,าางั้งนพาใจไอไหนได้ปไปข้าจากวัานถกพาปุ๊บปิ๊บย่าขึ้นทีงังนี้นลพีลู่เออขึ้นเอาพาไปดูนี่โทษเลยนนี้สาเอเพื่นมัดเปรียบร้อยแล้ว สแอนนี่รอบนี้แห้งเต็กทุกคนเลยนะเขาไปมัดนั่นนี้ป่านนี้นะีะย,ยาน,ยานไปเลือสแอนนี่โอ้มาลำเลียงติกแป๊กทุกคนเลยยานปะฮะใน<ะ>เลือดอะไนี้นะฮะหนาวมันหนาวไม่ไปนอนในน้ากพากกันลายพื้นอยู่งฮะนะเอาสแอนนี่ทุกคนเลย น้ำมัด,ดจะจอหนึ่งบะทอนโซดามัดมังเก่าหนึ่งบะหมัดสวยเนี่นะบะทอนก็มัดอยู่นี่บะทอนตันอุล่มเฮียพากันปะต้องเอาไปเมื่อตัวมันอุ่นก็เอาแล้วแหเอาแล้ห่อผ้าผืนน้อยตัวนี้นี่อเอาผ้าผืนนี้เอาแล้วห่อยเยอะเลยเออคนเลยตัดผ้ามากับคำมืดคักแล้วนี่เขาก็บบุรุษไปหาอยู่หากินทั้งในเลยเพราะว่าถ้าเอาเอากินมาแต่พูดละ พี่พักบนเก่าวะนะวางแกงก่อนบนนอนนอนนำเขาทีมงานทำหมดละใส่พันกินก่อนเลยนอนนอนนอนแล้วกินก้าวเฮ้ยนอนจะตื่นอะไรอืมจอมาคนเดียห,หากินเท่ากับมีชั้นมีละมันนี้เนี่ยเข้ากับไปน,นึ่งพร้อมเร็วไปลึกพอตกจะไม่ได้เฮ้ยเข้าินเาเส้นสมารเข้ามาเลยเอาเข้าเนะี่ย เนาสิมามาสิไปเหอตแดม,มามวยวะมวละมาทุกคนกินข้าวนะ้ำหอมมาดิมาอือครับขอบคุณานาาช้าด้ยก็มาทุกคนานข้ากันทานรเ้าเนาะ

เขาเดินมาค,ครับ้ายมททาทั้งเลยครับใส่มุยมเปิดเข้ามาจาก ข้าวขีน้ำอิ่มเลยก็ว่าสิพาเดี๋ยวไปเอาเครื่องนี้ทุกคนเลยไปเอาอันไปด้วยอันกระซั่มมามาเข้าทุกคนเลยเดี๋ยวแอมไปเอาผีเดีนะแอมว่าไงเฮไปเอาผีเดียปะบ่พูดเลยทุกคนเลยลางนั้นนะลางไปเอาล้างมามาเข้าแล้วกาศ ตื่นมามือเช้นกินข้าวน้ำนแล้วก็เดินทางไปต่อยไ้ถูกเลยเดี๋ยวขึ้นมาเอาเอาอุปกรณ์มาเข้ามานำก้อนตัวหนาวเลยทุกคนเออมีข้าวไมเขารอบก้อนนะเธอจอกมีนะรอบก้อนเาโคกมาบไยที่ขมายไนี่ได้ mà sợ lơ hơi bố mì cái sao mà hơi ơ cái sao mà kiều nên bây giờ hơi tuần này nữa cháu ơi sẽ mà khao đây nếu mà vào đều một thôi, lại thế không được ok phao phải phao phải sao นอ,อน,นอนส่นแล้วทุกคนเลยนอนเลยนะนอนอะไรนนได้บอแค่ทุกคนนะอพ่อีนกินข้าวย้าเลยทุกคน,นข้าวยา่าละเป็นเยบ็บกระเพาะนะเย็บหูหมอยู่ ต้องเจ็บแห้งเข้ามาแห้งมากแล้วมาดิกินมะขามมืดสามที่ฟักแล้วทุกคนอ่าอ่ะทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้เราสีได้ขอรับขอนอนนะสีกากนอนนะก,ก,นนนะกันมันเป็นอะไรกับสีได้ใช่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่นะกันก้ามบ่มีอะไรก็ขัดน,นอนรับเอาสีนอนเลยนะเดี๋ยวมือ้อนี้ถ้าไปติดตามนี้ทุกคนเลย พาสิปหาซทราบบางป่านะจากมันได้หรือบอลเลยเดี๋ยวก่อนอื่นกันสิกอขโอมอกบเจอพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเป็นใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปทุกคนเลยนอนเราได้ป้เด้นยะสบายดี